สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวเราก็มาอธิบายถึงเรื่องยาที่เราจะใช้นะครับ เพราะว่าผมอธิบายถึงเรื่อง การฉีดยาฆ่าหญ้าในลักษณะดินแบบไหนแล้วใช่ไหมครับ และผมก็อธิบายในลักษณะข้าวเหลือง และข้าวเป็นโรคเชื้อรา ว่ามันอาจจะหายเองได้หรือว่าเราควรจะฉีดยาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะพูดถึงตัวยาทั้งหมดนะครับ ที่เราควรจะใช้ในแต่ละช่วง เรื่องการดูต้นข้าว การสังเกตต้นข้าว ผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วนะครับ เพราะว่าถือว่า ผมได้ทำคลิปบอกลักษณะไปหมดแล้ว ฉะนั้น ก็อย่าบูลลี่อย่าว่าผมนะครับ เพราะว่า ตอนผมบอกให้ทุกท่าน ดูต้นข้าวก่อนฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกท่านก็จะด่าว่าจะพูดอ้อมทำหาเหวอะไร ก็พูดตรงๆไปเลยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปอ้อมหรอกนะครับ ยาฆ่าหญ้าที่แนะนำให้เลือกใช้ในมะลินาปีนะครับ หรือว่าข้าวนาปี ก็มี สอง สี่ ดี นะครับ โซเดียมก็คือหมาแดงนะครับ หรือจะเป็นช้างแดงก็ได้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นบีทไพริแบกนะครับ ชื่อสามัญหรือว่า ชื่อการค้าก็บิโต้นะครับ ตัวที่สาม นะครับ ก็เป็นอะนิโลฟอสนะครับ หรือจะเป็นแกน X ก็ได้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นไทอะมีท็อกแซม เพี้ยไฟช่วยกระตุ้นต้นข้าว หรือว่าช่วยกระตุ้นท่ออาหารให้เติบโตดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นยาฆ่าหญ้า ในช่วงที่ดินมีความชื้น ผมบอกแล้วนะครับ หมาแดงอัตราที่ใช้ก็ หนึ่งกิโลกรัมได้สิบไร่นะครับ บีทไพริแบก หนึ่งร้อยกรัมได้ห้าไร่นะครับ แล้วตัวต่อไปก็เป็นอะนิโลฟอสนะครับ ห้าร้อยซีซีได้ห้าไร่นะครับ ไทอะมีท็อกแซม หนึ่งร้อยกรัมได้ห้าไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าจบไปนะครับ เกี่ยวกับยาฆ่าแมลงวิธีการใช้การสังเกตไม่พูดแล้วนะครับ อ่า คราวนี้ เมื่อเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนี่ย อาการข้าวจะเหลืองครับ เหลืองแดงนะครับ อาการข้าวจะเหลืองแดง ทั้งข้าวทั้งหญ้าจะมีอาการเฉาแดงนะครับ ฉะนั้นถ้าใครมีน้ำก็หลังจากฉีดยาสองวันหล่อน้ำได้ครับ ถ้าใครมีน้ำ แต่ถ้าคนไม่มีน้ำก็อย่างที่บอก ถ้าดินเรามีความชื้น เราฉีดเพื่อให้หญ้า อาน เพื่อให้หญ้าเฉา ไม่ได้ฉีดเพื่อให้หญ้าตายนะครับ ฉะนั้นเข้าใจด้วย ฉะนั้นหลังจาก คนมีน้ำก็ดูแลตามปกตินะครับ ก็คือใส่น้ำหลังฉีดยาปกติ ส่วนคนไม่มีน้ำก็รอฝนต่อไป แต่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ อ่า ฉะนั้น ฝนจะตกหรือไม่ตกก็แล้วแต่ เราก็ปล่อยให้ระยะเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆนะครับ จนมันมาถึง ช่วงระยะข้าว ใบเหลืองนะครับ ข้าวจะมีระยะเวลาใบเหลืองนะครับ ฟังดีๆนะครับ ใบเหลือง กาบใบเหลือง กาบใบแห้ง ปลายใบแห้ง ปลายใบเป็นสีเทา ใบออกสีแสด สีส้ม สีเหลือง อาการเหล่านี้เรียกว่าข้าวจำศีล มักจะจำศีลในช่วงสิงหาคม ทำไมถึงจำศีลในช่วงสิงหา เพราะว่าข้าวเนี่ยเมื่อเจริญเติบโตมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมาเริ่มจำศีลในเดือนสิงหาทุกๆปีนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันจำศีลในเดือนสิงหาปั๊บเนี่ย สภาวะโรคเชื้อรากาบใบแห้งกาบใบเหลืองเนี่ยนะครับ มันจะทำให้หญ้าเนี่ยเติบโตแซงข้าวในเดือนสิงหาของทุกเจ้าที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะ อ่า ฉะนั้น ถ้าเราพบว่ามันเป็นอย่างที่ผมว่าก็คือมีเชื้อราใบเหลืองนะครับ ใบส้ม ใบแสด ใบเทา ใบลาย ใบจุดนะครับ ยาที่แนะนำให้ใช้มีสามตัวนะครับ ผสมลงไปในถังเดียวได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือแมนโคเซปได้กาบใบเหลืองนะครับ กาบใบแห้งนะครับ ตัวที่ตัวที่สองนะครับ ก็คือไตไซคาโซนนะครับ อันนี้คือยาใบขีดใบยุบใบหลุมนะครับ หรือเน่าเป็นหลุมๆเป็นเกาะๆนะครับ ตัวที่สามคาซูก้าไมซินนะครับ เป็นยาเกี่ยวกับไวรัสนะครับ ไอที่เป็นใบสีเทาออกสีแสดออกสีส้ม ปลายใบออกเหี่ยว แล้วก็ส้มๆ มีแค่สามตัว อัตราที่เราจะให้ใช้ก็คือแมนโคเซปเนี่ย เราให้ใช้ สามร้อย กรัมต่อห้าไร่ ฟังดีๆนะครับ สามร้อย กรัม หนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย มันได้ สิบห้า ไร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือไตไซคาโซน หนึ่งร้อย กรัม เจ็ดสิบ บาทนะครับ หรือ เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าเราซื้อยกกล่อง สิบ ถุงเนี่ย เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ใช้ได้ห้าไร่นะครับ หนึ่งร้อย กรัมได้ห้าไร่ ตัวต่อไปนะครับ เป็นคาซูก้าไมซิน คาซูก้าไมซินนี่ หนึ่ง ลิตร ประมาณ สองร้อย นะครับ หนึ่ง ลิตรใช้ ห้าไร่ใช้แค่ สามร้อย ซีซี นะครับ ก็ตีว่าขวดหนึ่งใช้ได้ สิบห้า ไร่นะครับ อันนี้คือเซตยาสามตัว ฉะนั้นมีทางเลือกให้คุณอยู่สองอย่าง ฉีดเพื่อให้มันฟื้นตัวแล้วก็สลัดใบไวขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระยะข้าวตั้งท้องออกรวง ฟังดีๆนะครับ ช่วงต่อไป นะครับ ไม่ฉีดได้ไหม ไม่ฉีดได้ครับ ไม่ฉีด มันก็จะสลัดใบเขียวช้า สังเกตนะครับ หลังจากเดือนสิงหาเนี่ยมันจะออกเหลืองยาวๆไปเลยนะครับ เหลืองยาวๆไปเลย จนไปถึงกันยาเนี่ยประมาณปลายๆสิงหาปลายกันยาเนี่ยมันจะเริ่มมีใบเขียวสลัดขึ้นมา ไอ้กาบใบเหลืองข้างๆมันก็จะยุบลงไป และเกิดอาการ ข้าวใบเขียวนะครับสามใบแรกนะครับ แต่อาการฟื้นตัวเขียวมันจะช้า แต่กว่ามันจะฟื้น มันก็อาจจะตายอาจจะเสียอาจจะไม่ได้ข้าวดีเหมือนที่ท่านเคยเห็นเคยได้เพราะข้าวมันเป็นเชื้อราเป็นโรค และถ้าเราไม่ฉีดยาเพื่อให้มันสลัดเร็วหรือรักษามันเนี่ย สุดท้ายแล้วในระยะออกรวงหรือว่าตั้งท้องเนี่ยมันจะเกิด เชื้อรา ถอดฝักดาบก็คือออกรวงไม่สุดออกรวงไม่ได้เป็นโรคเม็ดดำเม็ดลายคาท้องหรือเรียกในภาษาว่าโรคแท้งหรือข้าวไม่ออกรวงนะครับเรียกแท้งตายคาท้องตายคารวงนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุจากโรคตัวนี้นะครับหรือในภาษางานโรคแอนแทรก นั่นแหละแต่เราไม่พูดภาษา วิชาการเราพูดถึงภาษาที่เราเห็นเห็นกันอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือจบไปแล้วสำหรับ ช่วง ยาฆ่าหญ้านะครับจบไปแล้วก็มาถึงช่วงกาบใบเหลืองใบส้มที่เป็นกันทั่วหน้าก็ผ่านไปแล้วนะครับ คราวนี้มันจะไปถึงช่วงระยะ ข้าวต้นกลมนะครับก็คือประมาณกันยานะครับ ข้าวต้นกลมในช่วงกันยาเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ย วันไหนของกันยาผมให้มองอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยานะครับ ปุ๋ยที่แนะนำให้ใส่ คือปุ๋ยสิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือปุ๋ยที่มีตัวท้ายเยอะนะครับกว่าตัวหน้าและตัวกลางนะครับจะไปหาสูตรไหนก็ได้ขอให้มีตัวท้ายมากกว่าสองตัวและเป็นปุ๋ยสูตรนะครับไม่มียูเรียผสมเยอะ ไม่มีตัวกลางผสมเยอะเพราะว่าถ้ามีไอตัวพวกนี้ผสมเยอะปุ๊บเนี่ย ข้าวมันอาจจะไหลงามนะครับทำให้ล้มในเดือนตุลาได้นะครับ ฉะนั้น กันยาเนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยวันไหน ให้ทุกท่านเนี่ยไปสำรวจต้นข้าวนะครับอันนี้ผมจะสอนวิธีการดูด้วยแล้วก็วิธีการใส่ด้วยไปดูต้นข้าวครับ ผมจะไม่สนใจแล้วนะว่าต้นข้าวคุณจะเหลืองจะเขียวจะอะไรก็แล้วแต่ผมให้คุณใส่แค่สูตรนะครับใครจะทำนอกเหนือกว่านั้นเรื่องของคุณนะครับ ฉะนั้น ไปดูต้นข้าว ถ้าวันที่หนึ่งต้นข้าวกลมใส่ปุ๋ยได้เลยครับวันที่หนึ่งกันยาต้นข้าวกลมใส่ปุ๋ยได้เลย วันที่หนึ่งยังไม่กลม วันที่ยี่สิบห้ากลม ก็ใส่ปุ๋ยวันที่ยี่สิบห้าตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ